ดีดดีดดีด ดีดแล้วล่ะ ดีด
เธอก็หนึ่งคน
ดีดดีดดีด ดีด ใช่ ดีด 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 ดีดดิ เขาตาย
อะไรเข้าตา
แต่คุณเขา
โอ้
แต่คุณ เรา
จานคุยกับ FC หน่อย
ครับผมว่าไงครับใครมาครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
ตำรวจเปล่า
ไม่ใช่
เมื่อกี้ ลืมต่อไวไฟ นี่อาจารย์กาก อาจารย์ปาปือวันนี้โดนอะไรมา
ดีครับดี
ทำไมดืดอ่ะ
ก็เข้ายามไม่ได้เดี๋ยวเขาไปนอนข้างหน้าเนี่ย ไปโน่นครับไปนอนข้างหน้า เจอผิดอะดีดีไปนอนข้างหน้า กลัวคุกก็ผิดอยู่
ใช่วันนี้น่าจะรู้
มา
เธอก็หนึ่งคน อาจารย์ละ
เจอกันคน
ร้องเพลงอีโบลาดีกว่า อย่าลืมสัญญาของเรานะจ๊ะ
ดีดี
ไม่นี่มาถึงช่วงขอบคุณ FC ก่อน
ครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่
พื้น ดีดีพื้น
FC ครับส่งเสื้อมาจากจังหวัดแพร่
เต้นเลยมา
คุณพัฒ
แพ้ครับดู
ส่งมาจากแพร่
ครับ
จะแกะดูไหม
ครับ
แกะดูเลยนะ อึ๊บ แต่เสื้อนี้ใส่ทีเดียวทิ้ง จากทรง
ไม่ทิ้งแล้ว
อึ๊บ ขอบคุณพี่พัฒจังหวัดแพร่ก่อน
ขอบคุณพี่พัฒชาวแพร่ครับ
โอเค นี่
โอ้โหสุดยอด
กันนี่
มา
สองตัว
ครับท่าน
ตัวแรก มิกกี้เมาส์แมนยู
ครับ
เฮ้ย
ดูแล้วใครครับไป
ตัวที่สอง
นั่นแหละตัวเด่น
ลายอะไรวะเนี่ย
ตัวเด่นนะไปละหลุดคุกมาหาคุกแล้วครับมาได้คืนมาแล้ว
ตัวที่สอง
คืนมา
นี่
แฮปไปแล้วตัว
ทั้งสองตัวนี้ใส่ครั้งละทีแล้วทิ้งถ้าไม่มีคนตามไปเจอก็จบ
ไม่ มีตัวแฮปอีกก็ไม่อยากเอ่ยชื่อมัน มันใช้ดีครับ ศึกษาตำนานนะ
นี่ ไหนวะ
เราจะไปหาคุกมาแฮปได้คืนมานั่นแหละ
ที่พัดจังหวัดแพร่ให้เอกคิคุง อะไร
ไม่รู้มันจะเอาไง
ใส่เลยปะ
ใส่เลยด้วยเดี๋ยวหาย
เอาดิ เอาตัวไหนก่อน
ถอดเลยถอดแค่นี้คนเดิมนะ
<laughs> แล้วตัวเนี้ย
เอา ถอดเลยนะอย่าให้ถอด
แล้วจะไว้ไหน
ถอดไว้นี่ไม่หายหรอกเชื่อดิไม่กล้าแล้ว ในว่าอะไร
จะใส่ตัวไหน
ตัว มินนี่เมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมินิเมาส์เดี๋ยวก่อน
แล้วแต่ ได้ถอดนะ
ใส่ไอตัวนี้เท่กว่าไม่เอา ใส่ไปตัวตัวไป
ใช่ ตัวนี้ดีที่สุดแล้ว
อันนี้เก็บไว้เดี๋ยวค่อยใส่คนอื่น ติดคอเสื้อดิเสื้อคอโปติดคอเสื้อ
คือนั่นหลุดจริงไปเลยจริงๆนะคนทั้งบอก
อะไร
หมวยนะที่ขาวได้เพราะไปโดนผม ขยมแล้วก็เลยกลายเป็นมีเชื้อผมนะที่ชาติบอก ขาวแล้วจะเอาต่อก็ผมเคี้ยวมันมีเมียแล้วก็ผมไม่ได้เอาเดี๋ยวติดเอดหรอก เฮวีถุงยางไม่มีไงก็ห่าตรง ไม่งั้นผมสรุปผมเพื่อดูจริงจังเลย เชื่อจริงจังคือว่า จะได้ไม่ต้อง
ร้องเพลงโดเรมอนเนี่ย
ห้า ได้ นะ
โดเรมอนโดเรมอน
มีนะมีนะมีชิเตอานาตาคือเลยโคโคโลคาราอานาตาอากาคือเลย มีนะคอนะมีชิเตอานานาฟิชิเตโคโคโลคานิอานาตาอากาคือเลย อัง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 ดอกเทวดาเชริโดละเอมัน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  อังอังอัง อังอังอังดอกเทวดาชิเชริ ดอกเทวดาเชริโดละเอมันโดละเอมันโดละเอมันโดละเอ love you โดละเอ
แกงง่วงแกงง่วง
love you love you พอ
ได้เดี๋ยว ตาย ไปเด็ดมะม่วงให้ลูกเลย มาแล้วมาใช้คนเด็ดมะม่วงแล้วไม่รู้จัน
เต็ม
ไม่อาจารย์ไม่อันนี้ครับ
โดนมอม
โดนมอมอะไร
ไม่รู้เมา มอมเมา มันนี้ไม่ดีก็
อาจารย์ จะฟอร์มไปดูดบุหรี่ครับ
ไม่ใช่ตัวที่ว่าตัวผู้หญิงยอมรับว่าผิดนะนั่นแล้วทางเราโดนอีกแล้วตัวแสบฮะ
หลายทีแล้ว
นี่ออกนะ ได้ไปมาซะ เนี่ยอ๋อแรงเอ้ยก็รักเกิดมา
เนี่ยฟอร์มถ้าง่วงจริงไม่พูดหรอกง่วงจริงนอนแล้ว
ยิ่งกับฟอร์มครับเนี่ย
อย่าฟอร์มขอร้องอาจารย์
ดีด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 
ฟอร์มง่วงถ้าง่วงจริงไม่พูดหรอกถ้าง่วงจริงปุ๊บหลับเลย
เมื่อกี้ได้อะกระดกเต็มที่นั่นแหละยานอนหลับเอา ดูเลย
เนี่ยยังพูดอยู่เลย
เดี๋ยวผมก็ เขียว
ชั้นเอกในตึกมีอะไรกันวะ
ธรรมดาปกติ
มีอะไรกันวะ
ไม่มีอะไรเขานอนนะให้ผมนอนเชื่อพี่ชายใหญ่ พี่
มาตายมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวเปล่า เอ้ยมึงเสียงมึงรู้เลยเหรอว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเนี่ย
ใช่
ฮะสูตรไหนงวะเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้
ฮะ
อะไรพิษ นี่
จาน
เอาไปดู
มาแล้ว กัดไปหนึ่งคำ
กัดเลยนะแล้วตัว
เออ มึงจะบ้าอะไรไอ้ตาย
อย่าไม่ได้นะคือ พอแล้วพอนะ พอแล้วนะ
เป็นไงบ้างโอ้ไม่เปรี้ยวอันนี้ไม่เปรี้ยว
นั่นแหละ
เหลืองอ่ะไม่เปรี้ยว
แล้วจับเนี่ยผมเริ่มกินควันอ่ะใช่
อันนี้ไม่เปรี้ยวอันนี้เหลืองไอ้ตาย
เริ่มกินควัน ใช่
ให้ไปเอามะม่วงเปรี้ยวไปเอามะม่วงสุกมาทำไมเอาลูกเล็กมา
เพช นะดูดิอันนี้จริงๆด้วยเฮ้ยเอาเยอะเฮ้ย ผมก็ไปหลบนะเยอะเลยอันนี้ตัวที่ใจใหญ่แต่ละนะขอให้แต่ผมก็
มีแต่ลูกใหญ่เหรอ มะม่วงสายดีด แต่ไม่บีดไม่ดีดครับเพราะเอ้ย
ต้องรับโทษ พี่เขารู้ตัวเขาเนี่ยกูไปการพันจริงกว่าหนึ่งเขากินเนื้อนะ
อันนี้ไม่
คิดว่าช่วยอย่าลองโดนหลอกไม่ต้องหลอกมึง
ลูกนี้ไม่ดีดครับเพราะว่ามันไม่เปรี้ยว
อยากโดนกูเคลียร์เข้าตัวพอ
เนี่ยนั่งพูดอยู่หลังกล้องเนี่ย
ได้แหละ ชัด
ไปดีกว่า
โดนหลอก ก็ไม่กินข้าวหรอก
ไม่มีใครสนใจ
นะอันนั้นอร่อยอมตะ นะกินข้าวกินโดนหลอก
ในอ่านทุกเม้นต์นะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคลียร์กินพืช
เอกหนังหน้าเกือบ30แล้วครับแต่ลูก2ลูกคนแรกอายุ5ขวบ ขนมที่ส่งไป ให้ไม่รู้ว่ากี่วันจะถึง
อรพันธ์กินเหล้านี่
ถ้าไม่ชอบวันไหนบอกด้วยนะครับ
กินได้หมด กินน่ะเขียนนี่กินกวางกินเนื้อมั่ง
วันหน้าจะ หาแบบอื่น
เนี่ยเขาเคลียร์ผมแล้วเอาตัวพีชหมดแล้ว
ขนมอะไรครับไม่เห็นมีมาเลย เมื่อวานเห็นพี่เอกกินส้มตำวันนี้
นี่ลัคกี้สุดท้ายตูดโชคดีครับผม
ยิงสั่งมากินตาม ใช่มุกนี้ไม่เนียนเล่นเล่นเล่นบ่อย เมื่อไหร่ไปตีพึ่งอีก ไม่ยังหารังผึ้งไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ ยังหารังผึ้งไม่ได้เลย ตีกันหมดอำเภอแล้วเนี่ยยังหารังผึ้งไม่ได้ครับ อันนี้วันนี้มะม่วงไม่ดีดครับ เพราะว่าวันนี้มะม่วง หวานมันสีเหลือง อาจารย์เอกเกิดพ.ศ. 2523ใช่ไหม ใช่แล้ว
ไม่รู้จริงป่ะ
จริง
นั่นแหละคือแล้วแต่พิจารณา คือแม่ฟ้ามาสาวขึ้นโอเคแล้วแม่ฟ้าขาวขึ้น ขาวและสาวขึ้นจริงเรื่องจริง แต่ความหนุ่มสาวนั่นเนี่ยอัน
ภาษีเด็กนอกสังกัดผมครับ เด็กในสังกัด มีเอกชัยคนเดียวครับ เนี่ยนั่งดึงบุหรี่อยู่เนี่ย ไม่รู้ไปเก็บยาเส้นไหนมาดึง
ใจพาแล้วแบบเคยโดนหลอกเลยอยากกินได้หมด
ดูสภาพคนที่บอกว่าง่วงนะ เนี่ยดูสภาพคนที่บอกว่าง่วง
ดีด
พี่ศิริลักษณ์ คุณพี่ส่งมาจากไหนครับ2 อาทิตย์ถึง ทิ้ง มานั่งนี่แล้ว
เนี่ยนี่นะ ไม่ต้องเพื่อน
อุ้ยเกือบแตก
ระวัง
เกือบแตกเกือบแตก ไม่ง่วงจริงนะอาจารย์ไปดึงบุหรี่
แต่เนี่ยของดี
อาจารย์ไปดึงยาเส้นมากี่ปืด
ไม่ต้องไปสนใจเนี่ยของดีเดี๋ยวกินให้ดู เชื่อป่ะ
อ่ะกินดิอ่ะมะม่วงเนี่ยไม่ต้องปอกเปลือกด้วยกินทั้งเปลือกเอาดิอ่ะ จัดไปครับ ดี
เดี๋ยว
มันเปรี้ยวไหมเปรี้ยวหรือหวาน
หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยหอม ปกติก็กินแล้ว เนี่ยเพิร์ง่วง
โคตรโหดกินมะม่วงทั้งเปลือก
กินได้
อ๋อจากเยอรมันวู FC ส่งมาจากเยอรมันเลยเหรอ
อ่ะเจอเขียวคุยไปแล้ว
เอกขอบคุณครับเขาก่อนเขาส่งขนมมาให้จากเยอรมัน
เจอเขียวขอบคุณแต่วุ้นละ
เจเน็ตเขียวที่ไหนเนี่ย
รู้เยอรมัน เนี่ย
อาจารย์ซัดต่อ
ได้
กินมะม่วงทั้งเปลือก
รอดแล้วรอดต้องรอดต้องคนอ่ะเจอรอดผ่านแล้ว พี่นะคืนมาแล้วไทยใหญ่ รอดแล้ว ตึกแล้ว เรื่องตึกหมดแล้ว ครับมันเสียงสาวเสีย
ดีหน่อยๆดีหน่อยๆเพราะว่ามะม่วงไม่เปรี้ยวเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
อย่างนี้อร่อยเปรี้ยวคือไอเทียม
อ่ะซัดเลย
ไอเทียมเปรี้ยวเกิน
วันนั้นมะม่วงดีดอ่ะ
แล้วก็
จานกินข้าวแล้ว
เนี่ยไม่โลกสวรรค์เนี่ย อร่อยแล้วก็การบ้าน แล้วมาของที่แอปเปิลของกินแล้วก็
ใน FC ขาประจำใครมาแล้วรายงานตัวหน่อย จะได้รู้ว่าใครอยู่มั่ง
หรือว่าผู้หญิงหลอก แต่ที่คือสุดท้ายคือ โตโต้ เนี่ยคือตายจริงเราเลิกไปแล้วโตโต้เป็นโตโต้
ใครมาแล้วพิมพ์บอกหน่อย
เอาตัวฟื้นแล้ว
อ่านเมื่อกี้ยุ่งอยู่ครับไม่ได้อ่าน อาจารย์โดบอยู่ครับโทรคุยยังครับยังไม่เปิดสายยังออกมาแล้วครับหนึ่ง
ขึ้นแล้วรอดแล้ว รอดแล้ว
สรุปมะม่วงมันเปรี้ยวปะเนี่ย
ทำความหนุ่มสาวแน่นอน
อร่อยนะ
อร่อยมากแล้วขึ้นมาดี
มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง
ขึ้นแล้ว
เม็ดแรก
หมดเขาเปิดเผยตัวตนนะ เนี่ยเขากินเนื้อโอเค
ไม่ถ้า FC ขาประจำมันจะได้คิดว่าทำคอนเทนต์อะไรดี
มันนี่ไม่ได้เข้าสู่ตานพวกนั้น ที่ของกอแลมันหาว่าเขาทวิตตานที่ไทยของดี สวรรค์ของชาวคริสต์อะ ขึ้นฟื้นมา ให้บทได้แล้ว
FC จันเอกออกมาแล้วแล้วแต่อารมณ์จานครับ
ยอด
สุดยอดดีปะ
เราไม่ฆ่าอะไรแล้วแบบ เคลียร์หมด ตัวเนื้อ
อ่ะลงทำไมอ่ะ
แค่ กำลังใจ ผมหลอกผมไม่ได้หลอกตัวนั้นหลอกไว้
คริสตัล เมมโมรี่มาแล้ว
แล้ว ที่มีคิดตังค์เวลา เขาดีแล้ว เขาผิดเขายอมผิด ไม่ธรรมดานะ งานตัว เป็ดมาริอา ของคอยแรงเดี๋ยวเชื่อ
เนี่ยไอคนที่บอกง่วงเมื่อกี้ขี้โม้
น่ะผมโดนหลอกน่ะไอ้น่ะหมวยมันบ้าแบบมาดาวก็ดีแล้ว ฟื้นแล้ว
พวกลงแดงเหมือนพระอีกแล้ว
ฟื้นหมด
ใคร
ญาติมารับเมื่อกี้ ไปโรงพยาบาลจอม
อ๋อแก่ๆนะ
ไปโรงพยาบาลจอมเกล้าแล้ว
ลงแดงเหล้า
ยาเหมือนพระ
แล้วเขาก็ขึ้นฟื้นแล้วฟื้นกินยาฟื้นอีกเนี่ย
มันยังไม่หายดิจะ reaction ไม่ได้ จันเอก
ดี ไอ้ขึ้นแล้วเนี่ย
จันเอกยัง reaction ไม่ได้เพราะจันเอกยังไม่หาย
ต้องคงอ่ะ โดน มันแรงว่าผู้หญิงอ่ะ อิงฟ้า
อิงฟ้าไหนอะ
อิงฟ้าคนนั้น อ่ะขึ้นมา
ไม่รู้เขาไม่ได้พิมพ์บอกไม่รู้อยู่หรือเปล่า
หมวยมันบ้า ลูกหลังเขาบอกว่าส่งคืน
ฮะ
จริงต่างเราจะเพิ่งเปิดเนาะเดี๋ยวก็จะสั่ง
กดน้ำกดไม่ได้
เขียเกลือเยี่ยมไว้เวครับอีกคือ อร่อยครับพี่ ถาม เปิดแล้ว เรื่องตริพระนำไปเลย
จานง่วงนอนหรือจานอยากดีดต่อ
เราต้องเชื่อพระเจ้าที่เขาขอไว้สติพระเจ้าด้านดีของสองด้านเราเชื่อเขาเชื่อให้เขานำหน้าเราคนทำผมก็ทำตาม ทำก่อนนะใช่ นะพื้น เขาแนะนำไม่ใช่เชื่อตัวเอง ที่เหลือก็จะไม่เหี้ย นะ ทำมันดี ใช่ ใช่ใช่แล้วใช่
จานง่วงยังครับ
ดีแล้วตอนนี้ฟื้นเต็มๆ เขาผมก็คอนนิวได้เนี่ย
อ่ะร้องเพลงไปร้องเพลงไปถ้าดีดถ้าจานดีดไอ้มะม่วงดีดของจริงนี่
ก็นี่แหละของแท้ อันนี้ขึ้นเลยอันนี้ก็โอเค
มะม่วงอันนี้ดีดของจริงอันเนี้ย
นะมันเกินอ่ะร้อง เขาค้าง ที่ผมจะหลับอ่ะแล้วเขาได้เนี่ยเขาได้คือเข้าใจอ่ะ ดนตรีคือชีวิตอ่ะ ดนตรีคือชีวิต ตัวขาวแล้วเรื่องพาหลอน
จานร้องเพลงดิ
เอาเรื่องดนตรีน้องเปิ้ลน่ารัก
อ่ะเดี๋ยว
น้องเปิ้ลน่ารัก
เออ
คือน้องเปิ้ลน่ารัก น้องเปิ้ลนะ น้องเปิ้ล เรียม น้องเปิ้ลน่ารักเอาไปยัง เดี๋ยวช่วง เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงยังก็ต้องเอาไปเอาเบเกอรี่เบสิกนะก็เขาทำถึงได้แล้ว เขารวมหมดเอาเพลงอะไรก็ได้ท่านเดี๋ยวเขาปลดให้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ตอนแหลเขาพี่เขาเป็นที่เซฟหมดครับ
Maybe I
Maybe I อ่ะนะ Maybe why the scene why tell me why the tell me why and the right the wrong why นะจ๊ะ Be the light the shine the light find the light the see the why get the why just to me tell me why are you my love tell me why are you my love you love me and you love me I love you ฟูนอะไรนะนะเขาขอเบเกอรี่มิวสิกเลยอยากกินขนมปังอ่ะอันนี้ ที่มันมีอ่ะกินมันก็ขึ้นเทปอ่ะจะขึ้นหมดเลยเพลงดาวมาแล้วน่ะ น้ามาแล้วจริงเชื่อเลย แล้วดิ อาจจะที่ว่า เมลอนกจังดาวยังไงก็มาขึ้นต้องเขารอเขาหลับ เราเอาเตี้ยมาเชื่อดิมาแล้วเขาต้องการ ดาวมาแล้วเมลอนกจังมาแล้วนะขอบคุณมากดีขึ้นแล้วล่ะหมวย
จานเอกอ่านเม้นก่อน
ไม่ครับดีดดีเนี้ยดีดดีดดีดสีดีดนะได้เลย ดีดสีตีเป่าเชียร์ก็ยังอยู่ครบ ถ้าโดนแทงหลังเลยแต่อีหมวยละ ผมบอกแล้วตัวเรื่องจริงก็ผมจะพูดอะไรก็คือมาจริง คือไปตั้งนานแล้ว เขาต้องให้เกียรติที่เขาทำได้ ใครทำเสียก็เขายอมรับแล้วก็ตามหมด เป็นทีมอะแต่ทำดีเยอะ
จริงๆวันนี้ไม่ตั้งใจอะไรแค่ว่าขอบคุณเสื้อจาก FC เฉยๆครับ
ๆใช่
และอย่างจานง่วงด้วย
แต่ต้องนอน
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่า
นอน
อาจารย์ดีดเดี๋ยวผมไลฟ์ต่อ
ดีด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 
ถ้าอาจารย์ไม่ดีดก็พอแค่นี้
แล้วมุ้ยบอกก็นอน
เพราะว่าตั้งใจอะไรแค่ขอบคุณเสื้อจาก FC จานไลฟ์ต่อหรือว่าพอแค่นี้
พอแค่นี้
พอแค่นี้นะบอกฝันดี
ครับ
FC ทุกคนเลย
พันนี้แล้วจะ
แต่พรุ่งนี้ดีดเต็มระบบ
เต็มระบบตอนนี้พักผ่อนแล้ว
ดีดเต็มระบบไหมพรุ่งนี้
พอมุ้ยบอกให้พักผ่อนเพราะว่านี่คือความจริงเรารีบคืนคืออาหารกินข้าว
พรุ่งนี้จะดีดเต็มระบบไหม
เต็มระบบเลยขึ้นนะดีดอะดี
ดีดไปเมื่อวานนะ
ใช่ ผมเสียพลังมานานแล้วแต่ไม่ได้ตายไง
โอเค
เจอคนง่าย